ใหญ่กว้างนั่งสบายแถมได้ขับสี่ต้องคันนี้เลย กับเจ้าคันนี้เลย Ford Everest นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นเครื่องดีเซล สามพันสองร้อย ปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะจะเป็นตัวไทเทเนียมนี่เลย คันนี้มาในราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะ คุ้มมากดูหน้าใหม่ตัวใหญ่นะคะ ไฟก็ใหญ่ตัดหมอกมีให้ครบนะคะ แถมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึง หก จุดกันเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มสุดๆดูตัวยางนะคะ ยางใหญ่มาก ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยางขอบ ยี่สิบ นะคะ คันนี้บอกเลยว่าขับได้ลุยได้ทุกสถานการณ์กันเลยค่ะทีเดียว ตัวด้านข้างนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง สามจุดสอง นะคะ เขาก็จะมีโลโก้มาให้ด้านตัวรถนะ ตัวมุมกระจกนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ที่มุมหูกระจกด้วย บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวัง มีบันไดด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ มีตัวลำโพงมาให้ด้านหลังก็คือสามารถไปออกแคมปิ้งเปิดเพลงฟังแบบสนั่นได้เลยนะ ตัวด้านหลังสามารถกดเปิดปิดจากตัวฝาท้ายได้เลยนะ และที่สำคัญเบาะแถวสามของเรานะคะ เป็นตัวเบาะไฟฟ้า สามารถควบคุมได้จากสองตัวนี้เลย เดี๋ยวจะกดให้ดู อ่า แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็สามารถดึงกลับมาแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงดึงนะ และอย่าลืมเลยนะคะ ส่วนสำคัญของคันนี้นะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ถึง สี่ จุด หน้า หก หลัง สี่ รวม สิบ ไม่ต้องกลัวชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนหน้าชนท้าย แล้วก็ตัวนี้นะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยบอกเลยว่าได้ความปลอดภัยมาแบบจุกๆ ไม่ต้องห่วงนะคะ มาในส่วนของด้านในกันต่อเลยนี่นะคะ มีไฟ welcome light มาให้ด้วยหรูหรามากๆเลยคันนี้ ตัวคอนโซลนะจะเป็นตัว soft touch แบบนิ่มนะคะ เคาะได้จิ้มได้มันนิ่มมาก นี่แล้วตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะ นี่คาดมาด้วยพลาสติกนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นเป็นฟอนต์เอเวอเรสต์มาให้นะ ตัวเบาะคู่หน้านะ ตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าก็คือปรับได้อะไรได้ คันนี้ไฟฟ้าแทบทั้งระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาแก้ว ตัวเบาะนะคะ หรือจะเป็นตัวจอ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวัง ดูอย่างพวงมาลัยสิ ตัวนี้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control มาให้ แล้วดูจอตัวนี้ จอตัวนี้สามารถถอดได้นะคะ แต่มันค่อนข้างถอดยากนิดนึง อ่ะ กระแตก็เลยไม่ได้ถอดให้ดูนะ ตัวจอปรับแอร์นะคะ สามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เล่น เล่นระบบผ่านตรงนี้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรืออะไรนะคะ สามารถกดปรับจากตรงนี้ได้เลย และคันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวหลงทางเพราะมี navigator มาให้ด้วยนะคะ ตัวกล้องหลังนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยมันก็จะโชว์ตรงนี้เลยนะ และนี่ตรงเนี้ยก็คือสุดมากราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ได้หลังคาแก้วพร้อมสลูท นี่กดหนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นกดแบบ one touch นะอ่า แล้วน้องก็จะเปิดให้แบบนี้เลย ก็คือแดดส่องเข้าถึงแต่ถ้าฝนตกต้องรีบปิดนะคะ เวลากดปิดก็กดปิดได้แบบชิวๆกดหนึ่งครั้งมันก็จะปิดของมันมาเองนะ และที่สำคัญนะคะที่บอกไปว่าคันนี้ได้ขับสี่สามารถปรับระบบได้จากด้านข้างๆคนขับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางพุ่มไม้ทางลาดชันและที่สำคัญสามารถปรับและวัดระดับความเร็วได้ด้วย เราสามารถควบคุมได้หมดเลย และนี่เลยเป็นกันลื่นอะไรมีมาให้หมดนะคะ มีพรมกระดุมมาให้สวยๆเลยนะคะ มีไฟมาให้นะคะ มาในส่วนของตัวกลางรถนะคะ ตัวนี้เป็น เอส ยู วี แน่นอนว่าเบาะพับได้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้นะสามารถกดพับจากตรงนี้ก็ได้ มันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะแต่ถ้าสมมุติเรากดจากตัวข้างเบาะนะคะ กดทีเดียว พับแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งไม่เหนื่อยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีจอมาให้ทั้งสามตัวนะคะ เบาะสามแถวแอร์สามตอนนะคะนี้บอกเลย ตัวจอก็สามารถเปิดเล่นได้ปกติ เวลาเราแสดงผลด้านหน้านะคะ ตัวด้านนี้ก็สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกัน และนี่เลยด้านหลังก็ยังมีไฟสีฟ้ามาให้นะคะ เป็นไฟต้อนรับนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว central lock นะคะ มีมาให้ทั้งหมดสี่บานกันเลยทีเดียว อ่า นี่แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วย ที่พักแขนค่ะ ด้านหลังนะ บอกเลยว่าคันนี้ได้กว้างมากทุกคน บอกเลยว่าคันนี้ประหยัดมากนะคะ ถึงจะเป็นดีเซลเครื่อง สามพัน ก็เถอะ และที่สำคัญคันนี้ได้ขับสี่ ขับสี่ก็ไม่เปลืองน้ำมันอยู่ดีนะคะ บอกเลย คันนี้ได้ไปก็คือคุ้มสุดๆ และตอนนี้นะคะ ที่Kitsadagoodcar มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบหก กระแตแถมไปให้เลยก็คือประกันเครื่องบวกเกียร์นะคะ สูงสุดนานถึง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียว และแถมที่สำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็จะเป็นบริการ Roadside Assistance นะคะ ตัว Roadside Assistance เนี่ยมีความดียังไงนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าขึ้นไปงานที่เชียงใหม่ เกิดรถมีปัญหายางแตกแบตหมดหรือขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกิดเหตุฉุกเฉินอะบริการตรงเนี้ยเขามีช่วยเหลือฉุกเฉินพิเศษ ไม่คิดค่าแรงนะคะ แต่ค่าอุปกรณ์เสริมเราต้องชำระเอง ต้องรีบโทรเข้ามาจับจองกันเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า ห้า หรือใครนะคะที่อยากดูรถเพิ่มเติมสามารถดูได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Kitsadagoodcar ดอท คอม นะคะ จะเป็นเพจหลักรวมหมดทุกรถเลยนะคะ แปดร้อย คัน สำหรับวันนี้ขออนุญาตบายไปก่อนนะ ไว้คลิปหน้าจะมาทำรีวิวรถสวยๆให้ดูเพิ่ม